สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ Papha289 นะคะนำผ้าไหมสุรินทร์สวยๆมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะวันนี้ผ้าสวยมากนะคะ สนใจผ้าไหมสุรินทร์นะคะแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าสวยๆก่อนใครนะคะ วันนี้ชมผ้าผืนแรกค่ะ วันนี้ผ้าทอด้วยไหมบ้านนะคะ ลายขอขิดนะคะขอเจ้าฟ้าจะเป็นขอขิดนะคะเป็นขอเจ้าฟ้าขอขิดที่มี ตัวขอเนี้ยเต็มผืนนะคะ ทอด้วยไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ท่านใดที่ชอบไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ นานๆจะมาให้ รับไปดูแลหนึ่งทีหนึ่งครั้งนะคะคือนานๆมาทีนะคะ สอดริมบนล่างค่ะผ้าทอสอดริมบนล่างนะคะผืนนี้ สอดริมบนล่างเป็นขอขีดคือขอเจ้าฟ้าอีกแบบหนึ่งนะคะแล้วก็ทอด้วยไหมบ้านและเป็นไหมบ้านพุ่งยืนด้วยค่ะ ไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ผืนนี้เนื้อนิ่มมากค่ะผ้าผืนนี้เนื้อผ้านิ่มมากค่ะ เป็นขอขีดนะคะ ขอเจ้าฟ้า ชุดที่สองนะคะชุดแรกคือขอเจ้าฟ้านะคะที่เป็นตัว S ทั้งผืนนะคะ ชุดที่สองคือขอขิดนะคะขอขิดแบบนี้นะคะแต่บางช่วงก็จะเป็น ตรงนี้นะคะจะสลับกันไม่ค่อยมีแต่ตัว S ตรงกลางนะคะแต่นี่มีดอกนี้เข้ามานะคะเป็นการ แล้วแต่จะใส่นะคะ แล้วก็มีดอกรักราชกัญญานะคะผืนนี้นะคะสวยมาก ทอด้วยไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ แต่ไม่ใช่สีธรรมชาตินะคะ ผืนนี้คนขายชอบมาก <laughs> ชอบสีโทนฟ้าโทนน้ำเงินนะคะ แล้วก็ชอบไหมบ้านด้วย ผืนนี้นะคะตรงนี้เส้นนี้เส้นเดียว นะคะเส้นนี้เส้นเดียว เวลาเขาย้อมนะคะมันเขาเหมือนฟอกสีไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เขาเรียกอะไรนะคะฟอกสีไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่เส้นนี้เส้นเดียวนะคะที่ชัดที่สุดก็คือเป็นออกสีแดงๆนิดหนึ่งนะคะ ออกแดงไม่สังเกตมองไม่เห็นนะคะอันนี้เรียนไว้ก่อน เนี่ยค่ะตรงนี้นิดๆนะคะเป็นสีแดงๆนิดๆนะคะ ถ้าไม่สังเกตก็คือไม่เห็น แต่ภาพรวมสวยมากค่ะ3ตะกอเหยียบเหาะ ทอสอดริมบนล่างแล้วก็ทอด้วยไหมบ้านพุ่งยืนด้วยนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ 2,800 บาทค่ะ ไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ 2,800 บาทค่ะ3ตะกอเหยียบเหาะด้วยค่ะ ผืนนี้สวยมากนิ่มมากค่ะผ้าผืนนี้นิ่มมากไหมบ้าน คอขิดด้วยค่ะคอขิดไม่ค่อยมีมานะคะ นานๆมาฉี่พอๆกับไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะ ผืนนี้เป็นเชิงบนล่างนะคะ ทอด้วยไหมบ้านค่ะ มีหน้านางนะคะ มีหน้านาง เนี่ยค่ะทอด้วยไหมบ้านค่ะ ผืนนี้สวยนะคะลายดอกรักราชกัญญาค่ะ ผืนนี้ดอกรักราชกัญญานะคะเขาเรียกว่าผ้าเชิงบนล่างนะคะสามารถอย่างนี้ก็ได้ค่ะ นี้ก็ได้ค่ะสามารถนุ่งแบบนี้ก็ได้ ทอด้วยไหมบ้านนะคะอาจจะมองเห็นว่าตรงนี้เขียวเข้ม มันเขียวเข้มเป็นช่วงๆก็คือเกิดจากเส้นไหมที่ไม่เท่ากันนะคะเส้นไหมที่ไม่เท่ากันแต่ภาพรวมแล้วสวยมากๆนะคะ ผืนนี้ที่เกิดการเหลือบสีแบบนี้นะคะเหมือนสองสีเพราะว่าเครือเป็นสีออก เครือออกแบบนี้นะคะสีนี้ เวลาทอกับสีเขียวนะคะเลยเหลือบนะคะเนี่ยเหลือบสี ผืนนี้ภาพรวมสวยนะคะลายดอกรักราชกัญญาค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะผืนละ 4,900 บาทต้องขออภัยนะคะข้างๆ ปรับปรุงบ้านนะคะญาติปรับปรุงบ้านใกล้ๆกันนะคะจะมีเสียงบ้างนะคะ แล้วก็คุณแม่ก็ทอผ้าอยู่ข้างๆด้วยค่ะใกล้ๆด้วยค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ 4,900 บาทค่ะ ราคานี้เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้ายกดอกลายลีลาวดีนะคะผืนนี้รอเจ้าของนะคะ รอเจ้าของอยู่มา สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ยกดอกผืนนี้นิ่มนะคะ ยกดอกลายลีลาวดีมีหน้านางชายคลุยนะคะ ผ้าผืนนี้นิ่มมากค่ะ รอคนสวยใจดีรับไปดูแลนะคะ ผืนนี้สวยมาก ท่านใดที่ชื่นชอบผ้าโทนหวานนะคะ ยกดอกลายลีลาวดีค่ะ ผืนนี้นิ่ม สนใจทักมาค่ะ ผืนละ 4,900 บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ผืนนี้นะนิ่มมาก นิ่มแบบอาบน้ำยาแล้ว ตอนนี้ รอคนสวยใจดีรับไปดูแลนะคะ คุณลูกค้า ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ สวยใจละลายนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าหกตะกอทอยกดอกนะคะ เม็ดมะยมค่ะ โฮเชิงช้าง เป็นผ้าทอสอดริมบนล่างนะคะ ผืนนี้ทอสอดริมนะคะ เนี่ยค่ะ การทอสอดริมนะคะ ทอยากมากนะคะ ทอได้นิดหนึ่งก็ต้องมาม้วนชายแล้วก็สอดริมเข้าไปนะคะ จะทำให้ริม หนาแน่นมากนะคะ เป็นโฮลนะคะ ช้างก็สวยค่ะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ ทอสอดริมด้านล่างด้วยค่ะ โฮลสวยนะคะ ช้างก็น่ารักค่ะ เนี่ยค่ะ ช้างส่งนะคะ โฮลแบบนี้ค่ะ โฮลเชิงช้างค่ะ หกตะกอทอยกดอกเม็ดมะยมนะคะ ทอสอดริมบนล่างค่ะ ผืนละ 3,400 บาทค่ะ ราคานี้เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ขนาดของผ้าไหมนะคะ ปกติก็คือประมาณ1 คูณ 2 เมตรนะคะ บางผืนถ้ามีหน้านางชายครุยอาจจะเลยไปอีกนิดนึงนะคะ แต่โดยปกติแล้วคือ1 คูณ 2 เมตรนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 3,400 บาทค่ะ ราคานี้คือเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปค่ะ วันนี้6ตะกอมาเยอะนะคะ6ตะกอนะคะ ทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ทอสอดริมบนล่างนะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวค่ะ สีธรรมชาติด้วยค่ะ ผืนนี้สีธรรมชาติ แบบนี้นะคะ 6ตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะทอสอดริมบนล่างค่ะสีธรรมชาติค่ะผืนละ 3,600 บาทค่ะ ผืนละ 3,600 บาทราคานี้อาบน้ำยา ส่งฟรีนะคะเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคาบางผืนนะคะแล้วแต่ที่มานะคะผ้าเหมือนกันแต่ที่มาไม่เหมือนกันนะคะราคาไม่เหมือนกันค่ะ ผืนต่อไปค่ะ6ตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วสีธรรมชาตินะคะ เป็น ผ้าเชิงช้างค่ะ สีธรรมชาติสีชมพูแบบนี้เชิงช้างนะคะ บางผืนมาแล้วก็ไป พอไปเจออีกทีกลับมาอีกทีนะคะราคาไม่เหมือนเดิมนะคะเพราะว่า อาจจะไม่ใช่ผืนเดิมนะคะ แต่คนทอค่ะก็จะทอลายเดิมๆไปเรื่อยๆนะคะทอลายเดิมๆแต่ที่มาใหม่อาจจะไม่เหมือนเดิมนะคะคือคนละผืนนะคะที่เอามายกในแต่ละรอบนะคะท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 3,600 บาทค่ะ บางผืนก็เหมือนเดิมนะคะเป็นจังหวะเอามาลดบ้างอะไรบ้างนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปค่ะ6ตะกอนะคะทอยกดอก ลายลูกแก้วนะคะผ้าเชิงล่างเชิงเดียวค่ะผืนนี้สีธรรมชาตินะคะ ลายนี้ค่ะ เป็นสีธรรมชาตินะคะ 6 ตะกอสีธรรมชาติผ้าเชิงล่างเชิงเดียวค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 3,600 บาทค่ะ ราคานี้เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ช่วงนี้ผ้าไหมกำลังขึ้นค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงใกล้หน้างานแต่งงานนะคะ คือหลังปีใหม่จะมีงานแต่งนะคะ ทุกคนต้องการใช้ผ้าไหมค่ะ ทางสุรินทร์นะคะ งานแต่งบางงานใช้ผ้าไหมเป็นร้อยผืนนะคะ เป็นรับไหว้นะคะ แต่เป็นการรับไหว้ในลักษณะที่ ฝ่ายเจ้าสาวเตรียมผ้าไหมไว้ ฝ่ายเจ้าบ่าวเตรียมคนมารับไหว้นะคะผืนหนึ่งราคา พอสมควรนะคะ เป็นการเขาเรียกอะไร พ่อแม่เจ้าสาวเตรียมทุนก็คือผ้าไหม พ่อแม่เจ้าบ่าวเตรียมคนมารับไหว้ แล้วเงินที่ได้รับไหว้เป็นทุนให้ลูกเจ้าบ่าวนะคะ เจ้าสาวไปทำทุนนะคะ ไปทำทุนไม่ใช่รับไหว้ฟรีๆนะคะ แต่ยกเว้นว่าคนที่ได้ฟรีจริงๆก็คือ พ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือญาติผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือเท่านั้นนะคะ แต่คนที่ญาติสนิทชิดเชื้อมากกว่านั้นก็คือจะรับไหว้โดยการมอบเงินในราคาที่สูงกว่าราคาผ้าไหมแบบเป็นเท่าตัวเพื่อให้ลูกหลานไปทำมาหากินนะคะ ผืนต่อไปค่ะ หกตะกอทอยกดอกเม็ดมะยมนะคะ ผ้าทอด้วยสีธรรมชาติค่ะ ผืนนี้สีธรรมชาตินะคะ ผ้า4 เมตร ลายสับปะรดนะคะ ผ้า4 เมตรเลยผืนนี้สีธรรมชาตินะคะ ผ้า4 เมตรค่ะท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนนี้ผืนละ 3,600 บาทค่ะ 4 เมตร 7,200 บาทนะคะ ท่านใดสนใจ รับผ้าผืนนี้ตัดชุดได้นะคะ ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ก็คือเวลาทำ4 เม็ดคือจะลายเดียวกันทั้ง4 เม็ดนะคะ ไม่เหมือนบ้านอื่นที่4 เม็ดสำหรับสีล้วนสีพื้นหรือสีล้วนตัดเสื้อแล้วก็อีกผืนหนึ่งเป็นผ้านุ่งนะคะ ของสุรินทร์คือ4 เม็ดก็จะเป็น ลายนี้ไปเลยนะคะ ลายเดียวกันนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนนี้ผ้า4 เม็ดค่ะ 7,200 บาทนะคะ ผ้า4 เม็ดท่านใดสนใจผ้าไหมสวยๆทักมาค่ะ ผืนนี้ สนใจผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทาย พูดคุยจองผ้า สวยๆไปไว้ใช้เก็บสะสมเป็นของฝากของที่ระลึกนะคะ ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ กดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ